มันก็ไม่แปลกนะคะที่ว่าน้องจะไม่รู้จักพี่มอลลี่ ทั้งๆที่พี่มอลลี่เองก็อยู่ในวงการเด็กเนี่ยมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ จริงๆแล้วอะพี่ก็อยู่ในความน่ารักของพี่นะคะ แต่พอดีว่าพี่เล่นเกมเยอะไงเมื่อก่อนนะคะ แล้วตอนนี้พี่ก็ไม่ได้แก่อะไรมากมายเว้ย พี่ก็เพิ่งแบบสามสิบกว่าอายุนะคะ เพราะงั้นเนี่ยการที่น้องจะบอกว่าน้องไม่รู้จักพี่มอลลี่ มันก็ไม่ผิด มันก็ไม่แปลกนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดไปเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีชมพูวิ้งน่ารัก มีความน่ารักเป็นตุ๊กตาสีชมพูอะนะคะ น้องสามารถแบบ อืม เสนอขายให้กับท่านปริกาลปาไว้ได้ เผื่อแบบท่านอาจจะเป็นสะพานในการข้ามไปซื้อของของน้องมานะคะ แล้วก็ให้พี่มอลลี่มา present ให้ก็ได้นะคะ พี่ก็พอมีกลุ่มอยู่ระดับหนึ่งที่เขาติดตามพี่มอลลี่อ่ะ ยังไงนะ ความน่ารักของแต่ละร้านเขาก็ไม่เหมือนกันถูกไหม แต่ละร้านมีกลยุทธ์ในการขายของเหมือนกันนะคะ คือมีกลยุทธ์เหมือนกันแต่ว่าแนวทางไม่เหมือนกัน เช่นแบบเขามีตุ๊กตาเหมือนกัน อย่างเช่นพี่มีตัวข้างบนเงี้ยตัวหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมีกลยุทธ์ในการขายโดยการที่แบบมีหน้าร้าน แต่ว่าก็อาจจะไม่มีพรีเซนเตอร์ที่มันแบบเหมาะสมกับของชิ้นนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบใครที่แบบรู้เรื่องของตุ๊กตามากขนาดนั้นนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาพี่มอลลี่คัดเด็กที่แบบจะเข้ามาช่วยพี่มอลลี่อ่ะ จะต้องมีความน่ารักทั้งหน้าตาแล้วก็รูปร่างด้วยนะคะ แล้วก็การศึกษาก็สำคัญนะคะ การศึกษาสำคัญนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องจบปริญญาตรีเอกอะไรพวกนั้นนะนะคะ เพราะว่าของแบบนี้มันแค่แบบเราแบบมีการศึกษาในเรื่องแบบตุ๊กตาตัวนั้นตอบลูกค้าอย่าผิดก็แล้วกันนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะสามารถช่วยให้เขาได้อยู่ในเวตุ๊กตาได้นะคะ แล้วพี่ก็จะสอนให้เด็กเหล่านี้เป็นเวของตัวเอง คือมีหน้าร้านของตัวเองไปเลย ใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ หรือว่าจะใช้ใครก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าความน่ารักแบบนี้ที่พี่วอลลี่มีสปอนเซอร์หลายๆท่านได้เนี่ย มันมาจากว่าพี่มี character ที่มันน่ารักมานานนะคะ เขาก็เลยเห็นว่าพี่ก็เหมาะกับงานนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหน้าตามันไม่ได้อะ พี่บอกเลยนะ คือมันจะมีกรณีที่แบบคนที่ชอบที่ตัวตุ๊กตาอยู่แล้วก็เลยซื้อเรา เข้าใจไหม คือตัวเราไม่มีไม่ค่อยอะไรหรอก อาจจะแบบมีนิสัยดีอัธยาศัยดีคุยได้ แต่ว่าตัวตุ๊กตาคือตัวดึงดูดเขามากกว่า หรือว่าอีกแบบนึงคือพี่มอลลี่คือคนที่เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม ก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้อีกเท่าหนึ่งอะ เข้าใจไหม คือของน่ารักอยู่แล้ว แล้วตัวพี่มอลลี่ก็น่ารักอยู่แล้ว มันก็เลยดึงดูดให้พี่มอลลี่มีสปอนเซอร์ไง เข้าใจไหม พี่มีสปอนเซอร์ตอนนี้ประมาณสิบกว่าท่านละนะคะ แบบหลักๆเลย เข้าใจไหมเพราะว่างั้นเนี่ย ในเรื่องของธุรกิจอะมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีของน่ารักอย่างเดียว คนขายก็ต้องน่ารักด้วย สังคมมองคนที่คนภายนอก เออ อันนี้ก็คงจริงมั้งอย่างที่น้องพูดนะคะ เพราะว่าตั้งแต่พี่ทำบ้านตุ๊กตามาใช่ไหม รู้สึกว่าพี่ก็จะเจอปัญหาแบบลักษณะที่ว่าน้องมาเล่าให้ฟังว่าแฟนหรือว่าสปอนเซอร์ที่เขาหาได้ใน way ของเขาอะผู้สนับสนุนของเขาอะเมื่อเขาจะพูดว่าโอ้โหไม่เห็นจะน่ารักเลย อืมอย่าทำเลยไปทำอย่างอื่นเถอะหน้าอย่างเธอควรที่จะไปตำน้ำพริกอะไรพวกเนี้ยเขาก็แบบเล่าแบบฮาๆให้พี่ฟังนะคะ แต่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแบบ มันจะมาบูลลี่กันทำไมใช่ไหมคะโลกมันหมดแบบว่ายุคบูลลี่แล้วทุกคนมีความน่ารักในแบบตัวเอง แต่ว่ามันก็เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อะว่าหน้าตาหรือรูปร่างเนี่ยมันไม่สำคัญในการที่จะหางานที่เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าถ้าจะแบบให้สามีพี่มาขายตุ๊กตาเงี้ยแล้วเขาเป็นหนุ่มสาย dark แบบ เออมีกล้ามมีแบบบึกๆเงี้ยมาทำมันก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็ได้แบบเป็นผู้สนับสนุนไปนะคะ แล้วพี่บอกก่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพี่มอลลี่ไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์ เพราะว่าพี่ไม่ได้มีของเยอะจนแบบว่าพร้อมที่จะขายอะ่ะ เพราะว่าของพวกนี้พี่ก็ต้องไปแย่งมาเหมือนกันเข้าใจไหมคะ พี่มอลลี่ต้องแย่งของกับคนที่เขาเป็นสาวกซานริโอเหมือนกันน่ะ เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยตัวที่พี่แย่งมาได้ เพราะพี่ก็ต้องสะสมก่อนนะคะ แล้วพี่จะเลือกเฉพาะตัวที่พี่ชอบ คือร้อยแม่พันพ่อพูดว่าแบบตัวเนี้ยน่ารัก แต่พี่มองว่ามันไม่น่ารัก พี่ก็ไม่ซื้อค่ะ พี่อันนี้คือนิสัยของพี่เลยนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรละอืมคือของต้องน่ารัก แล้วก็พี่จะต้องชอบ อืม แม้ว่าจะราคาเป็นหมื่นพี่ก็ซื้ออะนะคะ แล้วก็ของแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าใครจะทำแล้วมันก็น่ารักนะ พี่บอกก่อน อย่างที่น้องที่อกหักมาเนี่ยนะคะ พี่บอกแล้วว่า มันไม่ใช่ว่างานเนี้ยใครจะทำก็ได้อะนะคะ เราต้องดู character ส่วนตัวเราดูประสบการณ์ของเราดูความรู้ในสมองของเราที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย คืออย่าทำอะไรให้มันแบบบ้องๆต่อหน้าสปอนเซอร์ หรือว่าต่อหน้าคนที่เขากำลังจะเข้ามา take care เราอะแบบว่ามาสปอนเซอร์ให้เรานะคะ อืม คือพี่อะน่ารักได้ไง เพราะพี่ทำ way น่ารัก แต่เราต้องดูด้วยว่างานของเราอะมันเป็นงานที่แบบทำน่ารักได้ไหม คือถ้าพี่ไม่ทำน่ารักอะใครเขาจะมาดูพี่ คนที่ติดตามพี่อะเพราะว่าพี่มีความน่ารักในมุมของตุ๊กตา เขาเลยติดตามพี่ ก็เลยทำงานได้สำเร็จ ถ้าเกิดว่าพี่ไปทำงานที่เขาแบบเป็นทางการ แล้วพี่จะต้องมาทำหน้าแบ๊วอย่างเงี้ยมันไม่ได้ พี่ก็ต้องแบบ อืมค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเข้าใจไหมเพราะงั้นเนี่ย character สำคัญฐานะทางสังคมก็สำคัญคำว่าฐานะทางสังคมคือการศึกษาเรา การรู้จัก contact กับคนเนี่ยสำคัญนะคะ มันจะต้อง match กันให้หมด ไม่งั้นนะ พังหมดเลย น้องบอกว่าโอ้โห หนูเข้าหาพี่มอลลี่ยากจังเลยอะนะคะ จะเข้าหาพี่มอลลี่ทีก็คือต้องผ่านสปอนเซอร์ก่อน ผ่านแบบพี่ๆของพี่ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เฮ้ย คือจริงๆแล้วอะพี่ไม่ได้เข้าหายากขนาดนั้นเลยนะ คุยกับพี่ไว้ใต้ YouTube เนี่ย La Petite Reine by Molly อ่ะ หรือว่า TikTok Mallydolly อ่ะนะคะ ฝากข้อความมาไว้เลย มันเป็น Public นะคะ เป็นสาธารณะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็มาอ่านเองอะนะคะ เพราะว่าก่อนที่แอดมินพี่จะตอบอะพี่ก็ต้องอ่านก่อนอยู่แล้วนะคะ พี่ก็รับเรื่องของคนไม่ว่าจะทางทางไลน์หรือว่าทางอะไรนะคะ พี่ก็รับเรื่องเอาไว้ เช่นแบบน้องอยากเล่นเกมอะไร ให้พี่ cast เกมอะไรพี่ก็เล่นให้นะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นงานใหญ่ๆอ่ะอืมอย่างเช่นแบบพี่ต้องแบบ present ร้านค้าร้านไหนให้สักร้านหนึ่งที่มันเป็นร้านตุ๊กตาอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จักเขานะคะ แล้วคือพี่ก็ยังไม่ได้ดังถึงขั้นที่แบบจะมาทำอะไรอย่างนั้นได้ เพราะว่าพี่ขอสะสมของพี่ก่อนเถอะ คือตัวพี่อ่ะจะต้องงดงามแล้วก็สวยงามที่สุดก่อนนะคะ แล้วค่อยแบบไปช่วยคนอื่น เข้าใจไหมพี่จะต้องสวยงามที่สุดก่อน แล้วก็ต้องคัดเด็กที่ดีที่สุดก่อนนะคะ เข้ามาเป็นสายงานช่วยเหลือพี่ แล้วก็ต้องแบบสวยงามน่ารักที่สุดก่อนนะคะ พี่ถึงจะวิ่งออกไปหาราชินีน้อยคนอื่นนะคะ La Petite Reine นะคะ ชื่อแบรนด์พี่แปลว่าราชินีน้อย แปลว่าคนที่อยู่ใน way ของความสวยงามเป็นดั่งราชินีน้อย หรือว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบจะเติบโตจากเจ้าหญิงมาเป็นราชินีนะคะ แล้วก็มีความน่ารักนะคะ แล้วเพราะว่ามงกุฎของแบรนด์พี่อ่ะเป็นไม้กางเขนไง เพราะว่าพี่แบบนับถือศาสนาคาทอลิกนะคะ คริสต์คาทอลิก เพราะงั้นพี่ก็เลยแบบ อืม ต้องทุกอย่างมีแบบแผนการมีระบบงานก่อนนะคะ เพราะงั้นการจะเข้าหาพี่มอลลี่อ่ะก็เข้าได้นะคะ ถ้าเกิดจะเข้ามาเรื่องตุ๊กตาหรือเรื่องแบบยายพี่ cast เกมให้ พี่บอกเลยนะว่าที่พี่ออกมาทำคลิปมากมายขนาดเนี้ย พี่จะบอกว่าพี่มีตัวตนเว้ย ไม่ใช่ว่าว่าเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ เข้าใจไหมคะ พี่มีตัวตนในแบบของพี่ เสียงพี่ก็เป็นเอกลักษณ์ หน้าตาของพี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ พี่มีสปอนเซอร์หลักคือท่านปริกาลปา ห้างหุ้นส่วนจำกัดปริกาลปา ก็ท่านแบบรับเวความน่ารักของพี่ได้อะพี่จะไม่รักท่านได้ไงสมัยเนี้ยหาแบบใครที่แบบชอบเวน่ารักแบบเนี้ย ในวัยอย่างเงี้ย หายากจะตาย เพราะงั้นแบบใครที่แบบสปอนเซอร์ให้พี่พี่ก็ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ต้องรักท่านใช่ปะล่ะ ตอนนั้นพี่ไม่มีอ่ะ ไม่มีตุ๊กตา มีแค่ตัวสองตัว วันนี้พี่มีเกือบสี่พันตัว พี่ก็ต้องทดแทนบุญคุณคนที่มีส่วนร่วมทุกคนนั่นแหละ บอกให้ พี่เด็กดีอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาน่ะ พี่ก็จะ เออ ยอมช่วยนะ แบบ ถ้าเกิดว่า น้องแบบมีตุ๊กตาตัวนึงแบบอยากปล่อยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าพี่ช่วยได้แต่อย่ามาคาดหวังนะ ว่าพี่ต้องทำให้ได้นะ การที่แบบมาขอความช่วยเหลือพี่มอลลี่อ่ะ แล้วมาคาดหวังอ่ะ ไม่ต้องคาดหวังเลยนะคะ ว่าตู้เนี้ยจะขายได้ ต้องขายให้ได้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะว่าพี่อ่ะ เป็นนักสะสม แล้วก็สามารถแบบ อืม ช่วยน้องหาออเดอร์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่มอลลี่ช่วย อย่ามาคาดหวังพี่มอลลี่ เข้าใจไหมคะ แล้วก็ ส่วนค่าแรงค่าอะไรเงี้ย น้องต้องคุยกับสปอนเซอร์พี่ เพราะว่าสปอนเซอร์พี่ที่เป็นท่านปริกาลปาเนี่ย ท่านเปรียบเสมือนกับผู้จัดการส่วนตัวของพี่มอลลี่ไปแล้ว เข้าใจไหมคะ นอกจากท่านเลี้ยงดูพี่มา ท่านดูแลพี่มานะคะ ความน่ารักของพี่ที่มันเหมือนตุ๊กตาหมูนะคะ อะไรเงี้ย มันก็อยู่ในความดูแลของท่าน ท่านทำให้พี่มีวันนี้ เพราะงั้นเนี่ยน้องจะคุยอะไร น้องต้องคุยกับสปอนเซอร์หลักของพี่ก่อน ก็คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดปริกาลปานะคะ อืม ทุกอย่าง นะคะ แล้วก็ส่วนตุ๊กตาเนี่ย พี่จะสนใจเป็นพิเศษค่ะ ถ้าเป็นอย่างอื่นน่ะ ถ้าเป็นพวกเครื่องสำอางพี่ก็โอเคนะ เครื่องสำอางเด็กเท่านั้นนะ ผู้ใหญ่ไม่ชอบค่ะ เพราะว่าหน้าพี่มันผดขึ้นง่าย แพ้ง่ายนะคะ พี่ต้องใช้ของเด็กเท่านั้น อะไรก็ตามที่มันเป็นของเด็ก เป็นตุ๊กตา เป็นขนม อะไรอย่างเงี้ย พี่ หรือว่าเกมเด็กออนไลน์ พวกเนี้ยค่ะ พี่ก็จะ รับ พรีเซนต์ให้ได้อยู่นะคะ ตามความบ้องของพี่ นะคะ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้เป็นคนดัง แล้วคือเพราะอะไรพี่ถึงไม่ได้ดัง รู้ไหม ความเป็นจริงแล้ว เพราะอะไรพี่ถึงไม่ดัง เพราะว่าพี่มุดอยู่แต่ในห้อง พี่ไม่ได้ออกไปไหน ยิ่งแบบเมื่อก่อนก็เขาก็กลัวความปลอดภัยพี่อยู่แล้วใช่ไหม พอยิ่งมีไอ้โรคระบาดบ้าบอเนี่ย ขึ้นมาแล้วมันกลายพันธุ์ได้อะ โอ้โห คราวนี้ พี่มอลลี่กลายเป็นคนที่แบบเหมือน ต้องอยู่ในนี้เท่านั้นเลยอะ คือสถานการณ์มันพาไปได้ยังไงก็ไม่รู้ จากคนที่ถูกควบคุมอยู่แล้วหนึ่งเท่าอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นร้อยเท่านะคะ คือ ฉีดวัคซีนครบแล้ว ก็ยังต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ พี่ฉีดไฟเซอร์สองเข็มนะ ตั้งแต่เดือนกันยาแล้วอะ เพราะพี่น้ำหนักเกินร้อยใช่ไหมตอนนั้นนะ ก็เลยแบบ ฉีดได้ไง แต่ตอนเนี้ย เขายิ่งว่ากังวลมากกว่าเดิมนะคะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่แบบ ตามหาตุ๊กตาอะไรพี่ถึงบอกอะ ถ้าพี่หาได้ก็หาได้ ถ้าน้องจะฝากพี่เป็นตัวกลาง พี่ทำให้ได้พี่ก็ทำนะคะ แต่ถ้าแบบพี่ทำไม่ได้ไม่ต้องมาคาดหวังนะ เดี๋ยวเขาจะดุให้ ไม่ต้องมาบังคับเลย ชั่วก็คือชั่ว หน้าตาหมูน้อยอย่างพี่มอลลี่เนี่ยแหละนะคะ สามารถช่วยร้านค้าได้ตั้งเยอะ พี่ทำให้ร้านค้าแต่ละร้านที่เป็นร้านพันธมิตรของพี่อ่ะได้รับออเดอร์จากท่านปริกาลปาไปอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าหลายๆพันอ่ะ มีพันธมิตรตั้งแปดเก้าร้านที่แบบพี่เลือกแล้วว่า พี่จะอุดหนุนเขาอ่ะ รู้ปะ เพราะว่าพี่อ่ะ พอพี่โฆษณาออกไปใช่ไหมแบบ เล่นใน TikTok เงี้ยนะคะ หรือว่ามีคนรู้จักพี่เงี้ย พี่ก็สามารถหาออเดอร์ได้ ซึ่งตัวพี่มอลลี่ไม่มีของ พี่ก็วิ่งไปหาคนอื่นที่เขามีของ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเขาว่า โอ้โห พี่ทำงบออกมานะ ช่วยคนได้เป็นตั้งหลายแสนรู้ป่ะ อืม คือแบบเรื่องจริงอะไม่ได้เรื่องแบบพูดเล่น ทุกอย่างมันมาจากพี่มอลลี่ทั้งนั้นเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคนอุดหนุน แล้วก็พี่สะสมเองใช่ป่ะ ก็ถือว่าพี่มีส่วนช่วยประเทศ ได้ในด้านหนึ่ง แค่เนี้ยก็คือทำประโยชน์ให้กับประเทศได้แล้วถูกป่ะ คนเราเกิดมามันจะต้องหมุนไปในในความแบบมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เราอยากไปเที่ยว สมมุติว่าพี่ เห็นร้านเนี้ยเขามีเยอะกว่าพี่ พี่ไปก๊อปรูปเขามาแล้วก็มาตัด สาเหตุเพราะอะไรถึงไม่ให้ทำ เพราะว่าสมมุติว่าพี่มีลูกน้องพี่หรือว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์คือบริษัทหนึ่งเนี้ย ท่านเป็นเจ้าของท่านใช้รูปนั้น แต่มันมีคนใช้ก่อนหน้านั้นแล้วเงี้ยเขาก็งงว่า ตกลงของชิ้นเนี้ยมันเป็นของใคร เข้าใจไหม เพราะงั้นเนี่ยเขาถึงมีกรรมสิทธิ์เรื่องรูปถ่ายกันเรื่องการใช้ชื่อกัน นะไม่งี้เขาก็ก๊อปกันได้ทั่วโลกแล้ว ลิขสิทธิ์ถ้ามันไม่มีอ่ะถูกไหม เพราะงั้นเนี่ยไม่ได้นะคะ ทุกคนที่แบบโดนดำเนินคดีไปโดนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตุ๊กตาพี่อะมันมูลค่ามันสูงในระดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่มีฐานะแบบ ปานกลางอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าคนที่แบบมีฐานะแบบวันหนึ่งใช้เงินเป็นล้านได้อะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าในกลุ่มเล็กๆของเราที่แบบชอบตุ๊กตา นะคะ มันทุกคนเขาก็ย่อมรักกรรมสิทธิ์ของเขากันทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าหนู ใช้ความน่ารักของหนูเข้ามาแล้วมาทำอะไรก็ไม่รู้อะหนูก็โดนเข้าใจปะเพราะว่าหนูต้องมองก่อนว่า ถ้าเกิดว่าหนูรู้จักกับพี่มอลลี่ แล้วของชิ้นนั้นเป็นของพี่ นะคะ แล้วหนูขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่พี่ไม่ว่า แต่ถ้ามันพี่เคยพูดแล้วว่าชิ้นนั้นเป็นของกรรมสิทธิ์ของสปอนเซอร์พี่นะ ท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ชิ้นนั้น แล้วหนูยังทำอ่ะ แล้วเขาฟ้องหนูอ่ะ อันเนี้ยโทษพี่ไม่ได้นะ เพราะการกระทำมันอยู่ที่หนูทำถูกเปล่า อืม มันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะ เพราะงั้นน้องพวกนี้ก็จะบล็อกพี่ไป โกรธพี่ แต่พี่ก็ไม่สนเพราะอะไรเพราะน้องทำกับเขา น้องมาโกรธพี่ได้ไง น้องต้องตีมือตัวเองสิว่าน้องทำผิดอะนะคะ เพราะงั้นพี่ไม่ปกป้อง แล้วก็ถ้าจะโกรธพี่เกลียดพี่เชิญเลยนะคะ แล้วข่าวมันก็จะแพร่กันออกไปว่าน้องเป็นคนนิสัยไม่ดีเข้าใจไหมในการร่วมงานกับพี่มอลลี่ใช่ไหมคะ ก็คือคนที่จะไปเป็นสมาชิกของพี่มอลลี่ได้หนึ่งก็คือต้องผ่านเกณฑ์ของเหล่าสปอนเซอร์พี่ให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือน้องจะต้องมีการลิงก์งานนะคะ หรือว่าวิ่งทำงานอะไรบางอย่างให้กับสปอนเซอร์ของพี่ทุกท่านได้ก่อนนะคะ แล้วท่านก็จะส่งมาให้หนูอะมารับตุ๊กตาของพี่มอลลี่ไป ไปเป็นของขวัญได้อะค่ะ เหมือนพี่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบอยู่แต่บ้านนะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์แบบว่าซื้อตุ๊กตาให้ อืม อย่างนั้นนะคะ แล้วคือถ้าน้องคนไหนอยากที่จะมีชีวิตเหมือนพี่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้ น้องต้องไปจัดการกับเหล่าสปอนเซอร์พี่เอง ซึ่งสปอนเซอร์ของพี่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีครบแล้วนะคะ พนักงานหรือว่าลูกทีมอะไรพวกเนี้ย ส่วนตัวพี่มอลลี่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าพี่อะแบบสะสมของพี่มาแบบเป็นสิบปี เกือบยี่สิบปีแล้วอย่างเงี้ยนะคะ พี่ก็เลยไม่ได้มีลูกน้องอะไรนะคะ พอมีคนอยากได้รุ่นเหมือนพี่ เขาก็จะมาแบบ เออ พี่มอลลี่มีกี่ตัวคะ ส่วนมากพี่จะโดนแบบนี้ พี่ก็เลยอะ ในเมื่อคนมันถามเยอะนะ งั้นเราก็ทำเป็นแบรนด์เราไปเลยนะคะ ในเมื่อคนถามเยอะว่าพี่มอลลี่จะปล่อยไหมรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ก็เลยทำเป็นบ้านตุ๊กตาขึ้นมา ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีร้านค้าพันธมิตรพี่มี พี่ก็จะไปเทรดมาให้ในรุ่นเก่าๆ หรือรุ่นใหม่ๆที่แบบพี่มีสต็อก ยี่สิบสามสิบ ตัวเงี้ยนะคะ บางทีสมาชิกพี่เนี่ยให้ไปดึงมาไว้ก่อนนะคะ ซึ่งสมาชิกของพี่ก็คือพนักงานนั่นแหละ พูดง่ายๆ ก็คือพนักงานของที่รู้จักกับทีมของสปอนเซอร์พี่นะคะ ส่วนมากอ่ะมันจะอยู่ในระบบของบริษัท เพราะงั้นเนี่ยนะคะ พี่ก็เหมือนเป็นคนที่แยกออกมา เพราะพี่ไม่ได้อยู่ในบริษัทของท่านบริกาลปาใช่ไหม พี่เหมือนเป็นแบบแยกออกมาเลยเป็นบ้านตุ๊กตาหนึ่งเดียว แต่ยังไงก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ เพราะงั้นเนี่ยน้องจะถามพี่พี่มอลลี่น่ะไม่ได้หรอกนะคะ ว่าพี่มอลลี่จะให้หนูรุ่นไหน พี่มอลลี่จะให้หนูตัวไหน ให้งบเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือน้องต้องไปถามกับพี่ๆเขาก่อน แต่พี่เขาเป็นคนที่แบบต้องรู้จักกันตัวจริงอะอืม คนเรามันก็ต้องรู้จักกันตัวจริงก่อน แล้วก็รู้จักกันนานๆเป็นสิบปีขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบอยู่ๆเข้ามาแล้วแบบ พี่เจอนะคนออนไลน์อะ อยู่ๆก็เข้ามาบอก หนูจะมาเป็นสมาชิกได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูวิ่งหาตุ๊กตาให้ ซึ่งแบบพี่ก็งง เพราะว่างานตัวเนี้ยพี่ทำอยู่ มีลูกน้องพี่ทำอยู่ตั้งหลายคนนะคะ อยู่ๆก็เข้ามา แล้วคือจะเอาให้ได้เลยนะ ก็เลยโดนสปอนเซอร์พี่แบบเอาเรื่องอะ เพราะว่าตอแยเยอะอะ แล้วมันหลายคนค่ะ บางคนแบบไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอะ งงมากๆเลย